นิทานกำรรกระดำตออเท่ากำกระดำแต่งตองกกำน,นังรุนกล่าวถึงเท่ากำกระดำเมื่อพญอินพญเทนพญฟ้าขึ้นและพญนาคได้ยนเลมิดเมืองให้พร้อมด้วยเขาของเงินคำสั่งมาไยพ้นแล้วต่อมาเท่าก็ได้แต่งตั้งให้เสนาคีมาไปขับทุนต่อพญเมืองให้ก็ะเกียนร้นหับขบวนที่ะยกมา ให้ปุกผามผักเสาวไว้สามหลังเพราะว่าพิธีแห่เคยนั่นเป็นขบวนการใหญ่ประกอบด้วยขบวนเสนาอามาธและขบวนสร้างมาเข้าของเงินคำอันหลวงหลายตามทีพญาเมืองได้คาดขะดองเอาไว้และในโอกาสนี้พญาอินพญาแทนและพญานาคก็ได้เข้าห่วนำฝ่ายเสนาอามาธได้หคาคําสั่งของเท่าดังนั้นแล้วจึงขึ้นขีม,มา หรือทักไปแจ้งขขาวนี้ให้พญามืองได้หู้เพื่อเกี่ยมการด้นหับตามพันการทีเท่าได้แนะนำทุกอย่างและย่ำตึงหวาตอนเทียงเท่าจะนำชินสอดขะด,ดองมาถวายพระองค์พอมฝ่ายพญาเมืองได้หูแนวนั้นแลว้วก็สั่งให้ตีข้องห้องเปล่าเป็นการเตือนให้สาวเมืองได้หูและภาคกันมาเต้าหมเมื่อสาวเมืองมาพร้อมเพียงแห่งหนากันแลว้วพญา มีคำสั่งพุกผามหับต้นถึงสามผามอยู่ที่สนามหลวงเป็นการดวนดังนั้นพวกศนาอามาตย์และชาวเมืองจึงได้พากันลงมือพุกผามสามหลังโดยเบ่งปันเวียกให้กันย่างละเอียดบุพเพท่าไรผามทั้งสามก็เลี้ยวเหยี่ยมห้อยพวกศนาอามาตย์จึงขึ้นไปขาบทูลให้พญเมืองฮูว่า ได้ปุกผามสำเร็จตามคำสั่งทุกประกะเลวพญ,ญาจึงสั่งตื่นวาให้ทุกคนเอาศาสตรไปปูคนละผืนตามเส้นทางตั้งแต่ผามไซหับตน้นจนถึงห้องหลวงประศุนเสาเมืองผู้ใดก็เฝ้าคอยทางเผื่อวา่ายังเห็นตัวเท่ากำกระดำอยู่ตามทางมีซสาเมืองเป็นแถวยาวเหยียดกันเพื่อค่อยถา บางคนเฝ้าหลายยันบททานมูก็ตูนเฮือนแหลนหัวปักหัวปัมบางคนจุนว่าสินเทียสะสายป้าตุนตูบางคนตําหูกก็ลงเอาก็สวยสอดทางก้องกระหูกเพราะว่าจินใจไม่ได้จดจอจอ,อยากไปเบึ่งเท่าถึงเวลาเทียงมือนั้นขบวนแห่เท่ากำกระดำก็ได้จัดให้มีขึ้นเป็นขบวนอันใหญ่โตมโหฬารอันประกอบด้วยขบวนสร้างมาก และคอยขายยิงใส่ส่วนหวาเท่ากำกระดำกอ็อ้ยองด้วยเครื่องเมาเสือดคำใส่กระจุงหัวคำถึงแมนตัวเท้าจะถึงอ,อุบไปด้วยคำก็จจิงแต่ว่าหูไพ่ของเท้ายังประกุ้เห็นอยู่เท้ากำกระดำลุงจากหอพาศาศาศระสาดเลี้ยว่าย่างไปตามขัวเงินขวัวคำโดยมิชนาอามาตรใแห่แห่ตามหลังและในขบวนนี่ พญอินพญแถนพญานาคก็ได้ห่วมนำพวกกระบวนแห่ผากาันกวัดแกวงทุ่งกระดาษแก้วทุ่งสอทุ่งใสและทุ่งพันหางไปตามทางอย่างฟุดฟื้นซึ่งทุ่งดังกล่าวแมนพญอินเนลมินดเอาให้หนอกจากทุ่งดังกล่าวแล้วก็ยังมีการเสียบอยู่ในขบวนอย่างคึกคื้นหววซื้น ทางพองดินตะโลกเฮาทั้งพองฟ้้นผ่องลำแล้วแต่ไผ่จะขึ้นออกเห็หนอะไรเพื่อให้ขบวนแห่มีความฟุ้ฟื้นพวกสาวเมืองที่คอยถาเบื้องต่ำสองฝากทางได้เห็นแล้วก็มีความเบิกบานมนซื่นตุ้มมือพืชผาหัวเซลต้นหับขบวนดังกาวสาวเมืองทางหลายได้พากันแนมเบื้องหูของเท้ากำกระดำปานวา นั่งอยู่ในเบ้าคำเพราะว่าตัวของเท่าถึกอบด้วยเครื่องคำประดับเอยองเอาไว้เมื่อขบวนแห่ไปถึงพามไซหับตน้นที่สนามหลวงเท่าจึงพาขบวนหยุดพักเสาอยู่ที่นั่นต่อมาเท่ากำกระดำได้เข้าไปในห้องพญาเท่าได้ขับทุนให้พระองค์หัวาเท่าได้จัดหาสิ่งของต่างๆ ติ่ที่พระอ,องค์ต้องการนั่นได้ขรบแล้วจึงได้น้ำมาถวายฝ่ยายพญาได้หับฟังคำสั่งแล้วจึงกล่ากับเท่าํำกระดาว่ามือนี้เป็นมือมุงคุณอันดีเราจะได้จัดพิธีแต่งดองให้เจ้ากับนางรุ่นในตอนเทียงนิโรธต่อมาพระอ,องค์จึงสัง่งให้นางสนมไปเส้นเอานางรุ่น ยุที่หอปรา,าสาทของนางให้มากเขพาพักขวันเพื่อแต่งดองกับเท่ากำกระดำเมื่อนั่งรุ่นได้หับคำซึนจากน้ำสนมแล้วกว็พัดแล้วกว็ผัดเลื้อแตงงตัวมาดับประดาเอียอยงไปด้วยเครงคำทั้งมวลจากนั้นจึงล่วงจากหอพรา,าสาทไปสู่พิธีแต่งดองโดยมีสาวสนมกลุ่มมาวังแห่เห่ไปย่างคับข้า,ขานาแน่น เหมือสูดขวัญอันคำถวายพอแล้วพระญามเมืองจึงผูกขอโตแขนให้เท่าละนางแล้วทำการฮุดส่งเท้าพร้อมเสียงเสียมอันเนืองนั้น,นเหมือเสร็จพิธีเป็นตีมฮอยแล้วไผ่ไผ่ก็กับขึ้นสูญเย้าเฮือนแห่งตนสำหรับทาบ้ากำกระดาก็ลาลงจากหอประศาสกกับขึ้นสู่ประศาสา์ของเท้าโดยการเดินทางไปตามขวางเงินขวานคำ จึงมีขบวนเสนาอามาร์ให้เห็นไปตามเท้าได้อยู่หอพระซาดที่เมืองของเท้าด้วยความปราสุขสำราญมีบริวารแวดล้อมและคองคอแห่นางรุ่นเมื่ออยู่หอพระซาดในเมืองใหม่ด้วย